สำหรับทิศทางการลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ โดยเฉพาะในช่วงนี้การประกาศผลประกอบการในสัปดาห์นี้ยังมีต่ออีกหลายบริษัทเหมือนกันนะคะ แต่นักลงทุนก็แอบกังวลค่ะ เพราะว่าในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาผลตอบแทนนี้เหยียบไปเกือบจะ 3% แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปร่วมพูดคุยกันนะคะ เพื่อมองทิศทางว่าหุ้นกลุ่มเทคเนี่ยราคาเขาจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะคะ จากทางคุณสิทธาเส้นไพเราะหรือว่าคุณต้นนะคะ Associate Director ฝ่ายกลยุทธ์การลงทุน บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์จำกัดหรือว่า SCBAM ค่ะ คุณต้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณต้นคะ
สวัสดี สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับสวัสดีครับคุณเมย์นะครับ
ต้องยอมรับว่าหลายคนบอกว่าโหหุ้นเทคโนโลยีขึ้นมาเยอะมากนะคะ
ครับ
Year to date เนี่ย NASDAQ ขึ้นมากว่า 30% แล้ว
ใช่
ตอนนี้ก็เตรียมประกาศผลประกอบการแบบที่น้องเมย์พูดไปเลย ทีนี้คำถามก็คือเรามอง earning ยังไงบ้าง จะสดใสเหมือนกับตัวราคาหุ้นหรือเปล่า หรือว่ามีปัจจัยอะไรที่จะดันหุ้นเทคให้ไปต่อได้บ้างไหมคะ
โอเคนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าหุ้นกลุ่มเทค นะครับก็ขึ้นมาได้ค่อนข้างร้อนแรงมากกลุ่มหนึ่งเลยนะครับเมื่อเทียบกันตั้งแต่ตอนต้นปีนะครับทีนี้ถ้าเราจะถามว่าแล้วมันจะขึ้นต่อไหม นะครับเราก็ต้องไปวิเคราะห์ดูก่อนว่าแล้วเหตุผลที่มันทำให้หุ้นขึ้นมาแบบนี้เนี่ยคือปัจจัยอะไรบ้าง นะครับซึ่งเราเองก็มีการแบ่งออกมาเป็น2ปัจจัยหนุนหลักนะครับที่ทำให้เป็นตัวแรงส่งสำคัญให้หุ้นกลุ่มเทคเนี่ยมันก็ perform ได้ดีมากในปีนี้นะครับ
อือฮึ
ซึ่ง ปัจจัยแรกเลยปัจจัยหนุนแรงหนุนอันแรกนะครับเรามองว่าเป็นเรื่องของภาพใหญ่ ภาพ macro ที่ตอนนี้เนี่ยนะครับ อย่างที่เมื่อกี้คุณเมย์ได้รายงานไปนะครับว่าก็ใกล้ๆที่จะจบรอบดอกเบี้ยขาขึ้น ของสหรัฐแล้ว นะครับเพราะอย่าลืมว่าปัจจัยนี้นะครับเป็นปัจจัยที่กดดันหุ้นกลุ่มเทคหุ้นกลุ่ม growth มากในช่วงปีที่ผ่านมานะเพราะว่าทางเฟดเองก็มีการขึ้นดอกเบี้ยเร็วและแรงมากในปีก่อน นะครับแต่ปีนี้เองเนี่ยนะครับจะสังเกตได้ว่าแนวโน้มเงินเฟ้อเนี่ยเริ่มชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่อง นะครับและเรายังมองว่าแนวโน้มตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะยังคงรันต่อได้อย่างน้อยในไตรมาส 3ในไตรมาสนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราเลยมองว่าอาจเป็นไปได้ที่เฟดเองอาจจะขึ้นดอกเบี้ยอีกสักหนึ่งครั้งตามที่ตลาดคาดเอาไว้ตอนนี้คือขึ้นในการประชุมสัปดาห์นี้ถูกไหมครับหรือถ้าเราจะมองเป็น conservative หน่อยคือขึ้นอีกครั้งหนึ่งเดือนกันยาเนี่ยเรามองว่า 1-2 ครั้งเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่แล้วนะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนที่โหขึ้นมาเป็นซีรีส์เลยนะครับปีนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเบาบางลงไปเยอะนะครับเราเลยมองว่าถ้าเราดูสถิติประกอบกันนะครับจากในสไลด์นะครับก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมานะครับ ตัวหุ้นกลุ่มเติบโตที่ผมเอามานำเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็น NASDAQ 100 นะครับซึ่งจะเป็นตัว represent หุ้นกลุ่มเทคขนาดใหญ่นะครับหรือจะเป็น Russell 1000 Growth หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กที่เติบโตสูงหน่อยนะครับแล้วก็ตัว SOX Index ซึ่งจะเป็นกลุ่มหุ้น Semiconductor ในสหรัฐ นะครับก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนเนี่ยที่ผมเอาขึ้นมาจับข้อมูลมานะครับก็จะเห็นได้ว่าพอเรา เฟด last hike ไปแล้วคือเฟดขึ้นดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายไปแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
สินทรัพย์ที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้มันมักจะเป็นทิศทาง sideway sideway up ได้ในช่วง 3 เดือนถึง
อืม
5 เดือนข้างหน้า นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีสมมติฐานว่าดอกเบี้ยจะขึ้นอีกสักครั้งหนึ่งในเดือนนี้ หรืออย่างแย่คืออีกสักครั้งหนึ่งในเดือนกันยาเนี่ยเรามองว่ามันใกล้จบรอบเต็มทีแล้วนะครับและสถิติก็ค่อนข้างเอื้อหลังจากที่เฟดได้มีการขึ้นดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายไปแล้วนะครับนี่คือเรื่องแรกก่อนคือเรื่องของวัฏจักรดอกเบี้ยที่เรามองว่าใกล้จบรอบขาขึ้นเต็มที จะเป็นแรงหนุนที่เรามองว่ามันเป็นตัวแรงหนุนสำคัญให้หุ้นกลุ่มเติบโตทั้ง
ค่ะ
Big Tech Small Tech เนี่ยขึ้นมาได้ค่อนข้างดี และเรามองว่าอย่างน้อยๆไตรมาส 3เนี่ยแรงหนุนตรงนี้น่าจะยังคงมีโอกาสไปต่อได้อย่างน้อยในไตรมาส
ค่ะ
3นะครับส่วนอีกแรงหนุนหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นแรงหนุนที่จะประเมินยากนิดนึงนะครับคือตัว
ค่ะ
AI boom Generative AI ที่มีการประกาศขึ้นมาในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมานะครับที่ทาง OpenAI ก็เปิดตัว ChatGPT ใช่ไหมครับคนก็ค่อนข้าง
ค่ะ
hype เป็นเยอะมากเลยกันนะครับแล้วก็เรามองว่า จริงๆแล้วเนี่ยคอนเซ็ปต์มันไม่ได้ยากในแง่ว่าเอ้ยมัน hype ไปมากแล้วหรือยังเนี่ยนะครับหลักๆคือเราดูความคาดหวังเทียบกับความจริงนะครับว่าถ้าความคาดหวังเนี่ยมันมากไปกว่าความจริงมากๆเนี่ยอันนี้จะถือว่าค่อนข้างอยู่ในโซนฟองสบู่หรือว่าค่อนข้าง hype จนเกินไป นะครับอันนี้พูดง่าย
ค่ะ
แต่ว่าการประเมินจริงเนี่ยอันนี้คือค่อนข้างยากเป็นศิลปะระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแต่ทางเราเอง
ค่ะ
SCBAM ก็มีการใช้สัก 3 มิติด้วยกันในการเข้ามาประเมินเรื่องนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมิติแรกเลยคือเรื่องของตัวมิติในแง่ของด้านราคา นะครับ
ค่ะ
ถ้าเราไปดูรูปฝั่งซ้ายมือนะครับที่เอามานำเสนอให้นะครับไม่ว่าจะเป็น NASDAQ 100 Russell 1000 Growth หรือว่าตัว Stoxx Index นะครับผมจับจากตอนที่มีกระแส AI boom เกิดขึ้นก็คือช่วงประมาณสักต้นเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับ สังเกตไหมครับว่าตอนนี้เองเนี่ยทั้ง 3 กลุ่มดังกล่าวเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาราวๆสัก 30 ถึง 50% เหมือนกัน
อืม
นะครับซึ่งถ้าเราไปเทียบกับกระแส hype ในอดีตนะครับอย่างช่วงปี 2000 .com นะครับตอนนั้นเนี่ย NASDAQ บวกไปราวๆสัก200 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือจะเป็นช่วงใกล้ตัวเราหน่อยคือช่วงปี 2020 หลังโควิดนะครับที่ตอนนั้นคนก็ค่อนข้างคิดเรื่องของตัว FAANGMAN หรือว่าจะเป็นตัวกระแส ARK นะครับก็สังเกตได้ว่าเขาก็ขึ้นไปได้ระดับเยอะเหมือนกัน อย่างถ้าเป็น FAANGMAN เนี่ยก็บวกไปราวๆสัก 150%หรือจะเป็นตัว ARK เองเนี่ยบวกไปราวๆสัก300กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าถามว่ารอบนี้เนี่ยมันกระแส hype ในแง่ของด้านราคาเนี่ยมัน extreme แล้วหรือยังนะครับเรามองว่าก็ยังไม่ถึงโซน extreme ขนาดนั้นในแง่ของการที่ปรับตัวขึ้นของราคา นะครับประกอบกับว่าถ้าเราไปย้อนดู 2 ปีในกรอบ 2 คือปีนี้ถ้าเราไปดูตั้งแต่ต้นปีเนี่ยดูปรับตัวบวกโดดเด่นใช่ไหมครับแต่ถ้าไปดูตั้งแต่ต้นปี 2022 ที่เริ่มก่อนมีการขึ้นดอกเบี้ย นะครับจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็น NASDAQ 100 Russell 1000 Growth แล้วก็ Stoxx Index เนี่ยนะครับถ้าเรามองกรอบ 2 ปีตั้งแต่ต้นปี 2022 เนี่ย ยังคงติดลบอยู่เลยนะครับยังไม่ได้พ้น high เดิมเลย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราเลยมองว่าการ hype เนี่ยเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของราคาเนี่ยยังไม่ได้สะท้อนภาพที่เป็น extreme level ขนาดนั้น นะครับอันนี้คือในแง่มิติอันแรกเรื่องของตัวด้านราคา นะครับส่วนมิติที่2ที่ดูกันก็คือเรื่องของ valuation บ้างนะครับว่าตอนนี้เองราคาหุ้นขึ้นไปแล้ว valuation มันสะท้อนยังไงบ้าง นะครับถ้าเราไปดูรูปฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นไม่ว่าจะเป็น NASDAQ 100นะครับ Russell 1000 Growth หรือว่าตัว Stoxx Index เอง ถือว่าโซนเนี่ยก็อยู่ในโซนที่ไม่ได้แพงไม่ได้ถูกแล้วนะครับอยู่โซนที่ค่อนข้างแพงแล้วนะครับโดยเฉพาะ NASDAQ 100 กับ Russell 1000 Growth เนี่ยอยู่แถวๆสัก1 1ถึง1ถึง1ถึง 1.5 SD ก็ถือว่าค่อนข้างแพงเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีต
ค่ะ
นะครับแต่ยังไม่อยู่ในโซนที่เป็น extreme ที่ว่าถึง 2 SD หรือว่าเกินกว่า 2 SD นะครับแต่ว่า
อือฮึ
Stoxx เนี่ยต้องระวังนิดนึงกลุ่ม semi เนี่ยนะครับตอนนี้ PE เนี่ยอยู่โซนบนแล้ว แพงกว่ากลุ่ม NASDAQ หรือว่า Russell 1000 Growth แล้วนะครับอยู่แถวๆสัก
อืม
2 SD และสำหรับตัว Stoxx Index หรือว่ากลุ่ม Semiconductor นะครับอันนี้คือมิติที่ 2 คือตัว valuation ที่เรามองว่าบางกลุ่มก็แพงแพงตึงเหลือเกินอย่างกลุ่ม semi นะครับนำด้วย NVIDIA นะครับแต่บางกลุ่มพวกกลุ่ม Big Tech เองที่เป็นกลุ่มพัฒนา AI เนี่ยจริงๆก็ยังมีบางตัวที่ยังไม่ได้แพงมากนะบางตัวก็เริ่มแพงแล้วแล้วแต่สลับกันไป นะครับ
อืม ค่ะ
นี่คือมิติที่ 2 ในแง่ valuation ส่วนมิติสุดท้ายนะครับที่เราประเมินเนี่ยคือตัวของแนวโน้มกำไรนะครับว่าเรามีความคาดหวังแล้วนะครับว่าไอ้ตัว AI จะเข้ามาเพิ่มยอดขายเพิ่มรายได้ เพิ่มกำไร แล้วมันจะไปสะท้อนถึงแง่ของตัวกำไรได้ขนาดไหน นะครับซึ่งถ้าเราไปดูรูปฝั่งขวามือนะครับจะเป็นตัวคาดการณ์กำไรของบริษัทในกลุ่ม หุ้นเติบโตหุ้นเทคนะครับแบ่งออกมานะครับก็จะเห็นได้ว่ามีแค่ NASDAQ 100นะครับซึ่งเป็นเส้นสีเหลืองนะครับที่ถูกปรับประมาณการขึ้นเรื่อยๆนะครับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนถ้าเป็นกลุ่มอื่นๆเองไม่ว่าจะเป็น Russell 1000 Growth ก็ถูกปรับลงแล้วก็ทรงๆปัจจุบันนะครับหรือจะเป็น
อือฮึ
Stoxx Index ที่เป็นกลุ่ม semi เองเนี่ยก็ถือว่าเริ่มทรงๆได้แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นทิศทางที่ดีมากนักในเชิงเปรียบเทียบ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของตัว earning หรือตัวคาดการณ์กำไรเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าเริ่มต้อง selective buy มากขึ้นแล้วไม่ใช่ว่าเราจะหว่านแหซื้อหุ้นกลุ่มเทคได้นะตอนนี้แบบทั้งตะกร้านะครับ
อืม
ทางเราเองเนี่ยมีมุมมองเชิงบวกต่อหุ้นในกลุ่ม Big Tech หุ้นเทคขนาดใหญ่ มากกว่านะครับเพราะถ้าเราดูจากทั้ง valuation ที่เมื่อกี้ได้บอกไปนะครับบางตัวก็ยังไม่ได้แพงนะมากนักนะครับแล้วก็ตัวกำไรเองเนี่ยก็ยังคงปรับตัวในทิศทาง sideway up นะครับเลยเป็นที่มาว่าถ้ายังไงมองใน US Tech เนี่ยภาพถัดไประยะ 3 เดือน 6 เดือนข้างหน้าเนี่ยเราจะ prefer หุ้นกลุ่ม Big Tech มากกว่า
ค่ะคุณต้นคะพอดีมันก็จะมีเรื่องของ
ครับ
earning นะคะที่อย่างบางบริษัทประกาศผลประกอบการออกมาไม่ว่าจะเป็นทั้ง Tesla เอยหรือว่า Netflix เอยนะคะคือโอเคค่ะกำไรดีนะคะรายได้ดีแต่พอไปเจาะไส้ในปุ๊บเขาก็มีความกังวลในช่วงครึ่งปีหลังอยู่เหมือนกันมาเลยไปสะท้อนทำให้ราคาหุ้นทั้ง2บริษัทนี้นะคะก็ถือว่าปรับตัวร่วงลงมาแรงมันเลยทำให้นักลงทุนอาจมีความกังวลเพิ่มเติมค่ะว่าบริษัทอื่นๆที่จะมีการทยอยประกาศผลประกอบการในช่วงตลอดสัปดาห์นี้มันจะซ้ำรอย
ครับ ครับ ครับ
กับ Tesla หรือว่า Netflix หรือเปล่าคะ
ได้เลยครับก็สำหรับตัวแนวโน้มกำไรนะครับต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้อย่างที่คุณเมย์ได้พูดเลยนะครับว่าจะมีหุ้นกลุ่มเทคขนาดใหญ่หลายๆตัวที่เรามอนิเตอร์อยู่ไม่ว่าจะเป็นอย่าง Microsoft เองนะครับหรือว่าจะเป็นอย่างตัว Meta อะไรพวกนี้ก็จะเริ่มทยอยประกาศมาในสัปดาห์นี้เป็นโค้งสำคัญเลยที่จะประกาศมาเยอะมากเป็นร้อยกว่าบริษัทในสัปดาห์นี้นะครับ เรามองว่าทิศทางตอนนี้เนี่ยมีความเสี่ยงเหมือนกันถึงแม้เราจะมองภาพระยะ
อืม
3-6 เดือนเนี่ยดูเหมือนจะภาพดีนะครับแต่ว่าเราต้องไปมอนิเตอร์รายบริษัทนี้บอกไปว่าตอนนี้มันเริ่มไม่ได้ขึ้นทั้งกระดานแล้วมันต้องมีกลุ่มที่ยังดีอยู่กับกลุ่มที่แย่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกดูรายบริษัทรายตัวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ นะครับและตอนนี้เองต้องบอกว่าหุ้นในกลุ่ม tech ว่าจะเป็น Big Tech เองหรือจะเป็น US Small Mid Tech เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาได้ร้อนแรงก่อน การประกาศงบไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในอดีตไม่ว่าจะเป็นการกระแสไฮยังไงก็ตามเนี่ยมันจะไม่มีการขึ้นขาเดียวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้เราจะชอบระยะกลางระยะยาวก็จริงแต่เรามองว่าภาพระยะสั้นโดยเฉพาะในสัปดาห์นี้เนี่ย
อืม
อีเวนต์สำคัญเยอะเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพออีเวนต์สำคัญมันเยอะถ้ามันผิดความคาดหวังของนักลงทุนไปเพียงเล็กน้อยเนี่ย ตลาดมีโอกาสเริ่มถูกลงโทษได้ง่าย นะครับเหมือนอย่างที่คุณเมย์พูดไปเลยว่าเมื่อวันพฤหัสเนี่ย
อืม
Netflix จริงๆ Netflix กับตัว Tesla เนี่ยมันก็ beat expectation นะครับแต่ว่าเริ่มออก guidance ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเนี่ย
อืม
หุ้นก็ถูกลงโทษอย่างรุนแรงเลย 6% ติดลบนะครับเรามองว่าแนวโน้มตรงนี้มีโอกาสในการที่จะมีความเสี่ยงตรงนี้กับหุ้นกลุ่มเทคในสัปดาห์นี้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของคำแนะนำนะครับเรามองว่าแม้เราจะมองภาพระยะ 3-6 เดือนข้างหน้าดูยังมีทิศทางไปต่อแต่ภาพระยะสั้นสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้ามีความเสี่ยงปรับฐานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีลงทุนอยู่แล้วที่เราแนะนำมาโดยตลอดนะครับแต่ต้นปีเนี่ยน่าจะกำไรเยอะแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ไม่แปลกนะครับถ้าเราจะ take profit ล็อกกำไรออกมาส่วนหนึ่งไว้ก่อน realize gain ไว้ก่อนก็ดีเพราะจะได้สบายใจกับคนที่ลงทุนในกลุ่มนี้แล้วมาก่อนนะครับส่วนกลุ่มคนที่ยังอาจจะรอจังหวะย่ออยู่แต่ไม่เห็นจังหวะให้ย่อเลยเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องใจร้อนเกินไป นะครับเรามองว่ามีโอกาสนะครับที่อีเวนต์ไม่ว่าจะเป็นการประชุมเฟด BOJ ECB หรือแม้แต่การรายงานงบที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเนี่ย จะมีโอกาสสร้างโอกาสให้เราเข้าไปทยอยสะสมเมื่อตลาดหุ้นปรับย่อได้
อืม
นะครับ
ค่ะทีนี้มีคุณผู้ชมถามมารายตัวเหมือนกันนะคะไม่แน่ใจเดี๋ยวคุณต้นตอบได้มากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับตัว Intel กับ
ครับ
ASML ใน NASDAQ เนี่ยนะคะมันจะไปต่อได้หรือเปล่าเพราะว่าขึ้นมาพอสมควรแล้วเรามองยังไงคะ
ครับ ต้องออกตัวก่อนว่าทางเราเองไม่ได้วิเคราะห์หุ้นรายตัวแบบเจาะลึกขนาดนั้นนะครับแต่ว่าทางเราเองก็มีการติดตามภาพใหญ่มาอยู่เหมือนกันนะครับซึ่ง ASML เนี่ยรอบก่อนต้องยอมรับนะครับว่าเขาก็ออกมา beat expectation ของนักลงทุนเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะมีสัญญาณที่ดูไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับอย่างที่ทางคุณเฟิร์นหรือว่าคุณเมย์ได้ออกไปบอกก่อนหน้านี้นะครับว่าเนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่า ASML เนี่ยเป็นบริษัทที่ขายเครื่องมือผลิตชิปเครื่องมือฉายแสงที่มีทั้ง Advanced เป็นชิปขนาดเล็กกับชิปขนาดกลางขนาดใหญ่ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มเห็นแล้วว่าสหรัฐเองพยายามที่จะแบนไม่ให้ ASML เนี่ยส่งชิปที่มันเครื่องผลิตชิปที่มัน Advanced เนี่ยให้กับจีน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยอดขายของตัว ASML เนี่ยที่เป็นภาพเครื่องตัว EUV เนี่ยนี่จะมีความเสี่ยง ในแง่ของตัวรายได้ที่จะไปส่งต่อไปทางจีนนะครับแต่ว่า ยังถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจจีนเพิ่งเริ่มฟื้นตัวนะครับทำให้ภาพระยะสั้นเนี่ยมันจะยังมี pent up demand จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนเนี่ยมาสั่งซื้อพวกเครื่องผลิตชิปอย่าง DUV ซึ่งเป็นเครื่องที่มัน advance น้อยกว่ายังมี ตรงนี้ที่เราเห็นว่ายังเป็นจุดดีอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของ ASML เนี่ยเรามองว่าภาพเราให้เป็นกลางๆนะครับเพราะว่ามันมี segment ที่มีความเสี่ยงเช่น segment High Tech พวกผลิต EUV เนี่ยมีความเสี่ยงนะครับแต่ว่าตัว DUV ซึ่งเป็นอีกเครื่องที่เป็นค่อนข้าง mass หน่อยเนี่ย จะไม่ได้รับผลกระทบมากจากการที่จีนฟื้นตัวนะครับเราให้ค่อนข้างว่ามีทั้งบวกปัจจัยบวกปัจจัยลบ รับเข้ากันไปเราเลยให้เป็นกลางยังไม่ได้ชอบอะไรมากขนาดนั้นถ้าตลาดหุ้นมีการปรับย่อมากกว่านี้อาจจะเป็นโอกาสในการสะสมมากกว่า
ค่ะ อืม
ยังเกี่ยงราคารอย่ออยู่นะครับ ส่วน Intel นั้นต้องบอกว่าความเสี่ยงตรงนี้ก็มีสูงขึ้นเพราะว่า Intel เองในอดีตเนี่ยมันจะเป็นคนผู้ผลิตตัว CPU นะครับแต่ว่ากระแส AI boom ตอนนี้เขาจะไปฮิตฮอตกันเรื่องของ GPU มากกว่าที่เอาไว้ในการ train AI นะครับซึ่งผู้นำในการพัฒนา GPU เนี่ยคือ NVIDIA มี AMD นิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของ Intel และภาพระยะกลางระยะยาวเนี่ยค่อนข้าง challenge อยู่เหมือนกันถ้าเขายังไม่สามารถที่จะคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาตอบสนองตัว AI boom ได้ นะครับก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณต้นคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับยินดีมากเลยนะครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับครับ
ค่ะ
คุณสิทธา เซี่ยงไพเราะนะคะ Associate Director ฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนนะคะจากบลจ.ไทยพาณิชย์นะคะสิ่งสำคัญก็คือเงินเฟ้อชะลอแล้วแหละเฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยแค่ 1-2 ครั้งนะคะแต่ก็ไม่ค่อยต่างหรอกค่ะจะ1ครั้งหรือ2 ครั้งอย่างไรก็ตามถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ปี
อืม
2000 โนก็จะเห็นว่าการขึ้นครั้งสุดท้ายเนี่ยจะส่งผลให้ตลาดหุ้นโดยเฉพาะหุ้นกลุ่ม Growth เนี่ย rally ขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่อนข้างสูงทีเดียวหลังจากนั้นประมาณ 1-6 เดือนแต่ว่าถ้าไปดูประเด็นที่น่าสนใจต่อคือ valuation เป็นอย่างไรต้องบอกว่ารอบนี้ยังไม่ได้สูงขนาดจะไป bubble burst เหมือน .com crisis ที่เคยเกิดขึ้นหรือว่าปี 2020 ที่เกิดโควิดแต่ราคาแพงไหมค่อนข้างแพงนะคะโดยเฉพาะกลุ่ม semiconductor อย่างตัว
ค่ะ
NVIDIA ด้วยแต่กำไรเองนะคะถ้าไปดูเนี่ยก็อาจจะเพิ่มรายได้กับกำไรให้ในกลุ่มที่ใช้ AI ได้นะคะอย่างนั้นถ้าอยากลงทุนต้อง selective buy โดยเฉพาะกลุ่ม Big Tech นะคะแต่ถ้าใครมองว่าได้กำไรไปพอสมควรและขายทำกำไรออกมาก่อนแล้วก็อดใจรออีเวนท์ที่จะดันตัวหุ้นลงมาค่อยเข้าทำเข้าซื้อน่าจะดีกว่าค่ะน้องเมย์ค่ะ
ค่ะก็ถือว่ามี2กลยุทธ์นะคะก็ถ้าเป็นนักลงทุนที่ลงทุนกันระยะยาวจริงๆเลยนะคะก็ใช้จังหวะของการที่อาจจะมีการพักไปบ้างค่ะเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับจริงๆการประกาศ earning season เนี่ยมันเป็นช่วงที่ทำให้ราคาอ่อนไหวมากๆเลยเห็นตัวอย่างได้จาก Tesla แล้วก็ Netflix นะคะแต่ถ้านักลงทุนที่ยังไม่มีเลยและหาจังหวะราคาย่อมาก็ใช้ช่วงนี้ดูจังหวะให้ดี
ใช่ค่ะ
timing ให้ดีนะคะว่าโซนไหนต้นทุนที่เรารับได้นะคะในการเข้าไปทยอยเข้าไปซื้อได้นะคะในช่วงของ US Tech ช่วงนี้กันด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ